นะครับนี่นะครับผมก็จะมาทำการ ดูคลิปแบบว่าแบบสยองขวัญนะครับ ก็คือไม่ใช่ Analog Horror นะครับ มันจะเป็นแบบว่า VR แบบว่าเป็น DDD อะไรอะไรแบบนี้ครับ มันเป็นแบบว่ามิติมิตินะ อันนี้มันคลิปนี้ไม่ชื่อว่า Nexus Related Virtual Game Terror Oculus Rift DK2 นะครับ DKR โอเค อันนี้นะ โอ้โห มันเป็นแบบว่ามันเป็นวิดีโอเกมแบบเกมสยองขวัญแบบ jump scare อะไรแบบนี้นะครับที่เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันครับ ทุกคนสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงมีแบบว่าสองช่องให้ดูนะครับ คือว่านะ มันจะได้แบบว่าแบ่งกันดูไงนะครับ เพื่อนๆแบบเนี้ยจะได้แบ่งกันดูไง คือว่าผมทำแบบเนี้ยผมเอามาทำคลิปผมคือว่าคุณ จะได้เห็นไปว่าเป็นคลิปเป็นภาพเต็มเต็มภาพแบบเนี้ย เต็มภาพอีกฝั่งหนึ่งไงครับ คือแบบเนี้ยดีมากเลยนะ ถ้าใครชอบแบบว่า ชอบฝั่งเดียวนะครับ ก็ชอบแบบอันเดียวก็ ลองคัดลอกคลิปแล้วก็ลองไปที่เว็บดาวน์โหลด YouTube นะครับ แล้วก็วางลิงก์นะครับ เอ้ย ขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับ จากนั้นก็กด paste แล้วก็พูดว่ากดค้นหานะครับ จากนั้นนะครับก็กดว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็นำไปแก้ไขในการครอบตัดนะครับ ครอบตัดภาพนะครับ โอ้โหดูสิปะเริ่มกันต่อ โอเค อันนี้ก็คือนี่ไง นี่โหโคตรน่ากลัวเลยครับ เพื่อนๆดูสภาพลิฟต์ดิ ถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยผมว่าผมอยู่ในลิฟต์ดีกว่าเนาะ เฮ้ยในนี้มีอะไร เฮ้ย มืดเออในรวมถึงเสียงไวโอลินเป็นจังหวะที่โคตรสยองขวัญ โคตรน่ากลัวเพิ่มขึ้นอีก อันนี้เป็นเกมนะ โอเค โอเค ภาพอะไรก็น่ากลัวเป็นภาพสยองขวัญหมดเลย เออ เอาละ ดูดิ จะมีอะไรบ้างไหม โอเค ประตูเปิดในนี้มีอะไรมืดนะยิ่งมืดยิ่งน่ากลัวไปใหญ่ ถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยผมไม่กล้าออกจากลิฟต์มั้งแบบเนี้ย โอ้โห เสียงผีหัวเราะ เอาสักแก้วแตก จะทำยังไงดี อ๋อ นี่ไงไฟฉาย เราต้องเตรียมไฟฉายมาในเกมนี่ไง ต้องเตรียมไฟฉาย อ๋อ นี่ไง เพื่อให้เราช่วยเดินทางต่อไปได้ไงล่ะ มัน ช่วยให้มันสว่างได้ไง คือว่าถ้าเกิดเราปิดไฟฉายนะ คือว่ารู้เลยว่ามันมืด มืดทั้งตัวเลยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ มืดทั้งจุดเลยนะเนี่ย มันมืดทุกจุดเลยแหละ จนแทบมองไม่เห็นอะไรแบบเนี้ย ทุกอย่างมันก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่มันตอนเช้าตอนกลางคืน ผมว่าตอนกลางคืนมากกว่ามั้ง ดูดิมันมืดขนาดเนี้ย โอ้โหเสียงผีเด็กหัวเราะ เฮ้ยภาพอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ถอยห่างเลย โอ้โหเสียงเด็กร้องเพลงมันดูไพเราะแต่มันดูน่ากลัวมากกว่าครับเพื่อน เพลงสำหรับเด็กนะเนี่ยแบบนี้เพลงเด็กแต่ว่ามันไม่ใช่เพลงเด็กธรรมดานะครับเพลงเด็กผีมั้งเนี่ยเพลงสำหรับผีเด็กเด็กเล็กไงเล่า คนธรรมดาเด็กธรรมดาทารกธรรมดาไม่น่าจะฟังเพลงแบบนี้นะไม่น่าจะฟังเสียงแบบนี้นะ อะไร โอ้ จนได้เลยเพื่อนๆ โอเคไม่ได้เป็นไรมาก ตกเก้าอี้เนาะคือกระดูกผมแข็งแรงดีนะเพื่อนๆ ตกใจหมดแทบสะดุ้งเลย นึกว่ามันจะวิ่งไล่มาเนาะแต่มันกลับ ปรากฏตัวมาในการหายตัวบ้างอะไรแบบเนี้ย อะไรเนี่ยโอ้โหตู้เย็นเต็มไปด้วยเลือด สยองสุดโคตรน่าขนลุกเลย มีของก็ลอยได้เนาะ อะไรเนี่ยมืดมาก เหมือนกับว่านะ คฤหาสน์บ้านหลังเนี้ยบ้านคฤหาสน์หลังเนี้ยมันน่าจะเป็นเหมือนว่ามันดูเป็นเขาวงกตนะเพื่อนๆ เขาวงกตแบบเนี้ย ผมว่าเป็นเขาวงกตชัดๆเลยครับเส้นทางแบบนี้ครับ หนึ่งนี้จะเจออะไรไหมเนี่ย เฮ้ย โอเคแบบนี้ก็เดินมาแล้วนะครับ หนีไม่ทันเนาะ สิจะเจออะไร อันนี้มันน่าจะเป็นห้องใหญ่นะครับเนี่ย ห้องที่มีขนาดใหญ่ ตรงนี้ผมว่าใช่เลย อะไรเนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยครับว่าใหญ่ครับเฮ้ย โหน่ากลัว สุดๆเลยเนี่ยยิ่งความน่ากลัวยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับไม่มีแบบลดลงบ้างเลยนะ ไอ้นี้เจออะไร อีกแล้วเหรอหรือว่ามันอยู่แถวนี้เฮ้ยใช่เลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคดูแบบมันก็เหมือนกันเลยเพื่อนๆโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ Subscribe ช่อง My Channel หลานของจีนด้วยนะครับแล้วเอ้ยไม่ใช่ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ช่อง My Channel ร้านคนจีนไทยฮ่องกงนะครับโอเคครับงั้นก็ผมบอกเลยครับว่าผมตกเก้าอี้ไปแล้วทีนึงนะครับเพื่อนๆครั้งแรกเลยนะครับที่ว่าผมตกเก้าอี้ดูคลิปแบบสยองขวัญที่ว่ามีฉากตกใจตกเก้าอี้นะครับโอเคนะครับวันนี้ผมก็ไม่ค่อยเจ็บอะไรนะครับผมไม่ใช่ว่าผมแกล้งทำไปตกเก้าอี้นะครับผมตกใจจริงๆนะครับเพราะผมไม่เคยดูคลิปนี้มาก่อนเลยไม่ได้มีประสบการณ์อะไรนะครับคือวันนี้นะครับก็คือถ้าเกิดใครชอบนะก็กดไลค์แชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ช่องสำรองของผมด้วยครับแล้วก็ซีเซียได้อยู่อย่างทุกคนด้วยครับใจเทียนสวัสดีครับ